แทงครับเป็นทรงเป็นรูปร่างของเขารู้กิติศัพท์ดีว่าขุนศึกนะ
เอาละครับมียับซ้ายกระแทกครับขุนศึก
โอ้
เอาละครับมียับซ้ายกระแทกครับขุนศึก
โอ้ ยยังไงครับ เตะเข้าตรงไหนครับ โอ้โหเอาละครับ ขาซ้ายไหวไม่เรียบร้อยครับโอ้ไปเลยครับ ดูครับดูเกิดอะไรขึ้นครับ แม่เตะไปเหมือนจะเจ็บเองหรือเปล่าครับขยโยกขยเยกแล้วนะครับ น่าจะเป็นลูกนี้แหละครับเตะตั้งแต่เตะซ้ายตัวเองแล้วครับเตะซ้ายตัวเองนะมีอาการให้เห็นแล้วครับ พอโดนซ้ำอีกทีหนึ่งเข้าบานพับพอดีครับ จุดตรงนั้นเป็นจุดรวมเอ็นร้อยหวายอยู่แล้วครับบานพับด้านนอก แม่เตะเตะตั้งแต่เตะเองแล้วแหละครับแล้วโดนซ้ำไปอีกดอกครับ นี่ครับปรับเข้าไปครับนักแข้งอัดเข้าไปบานพับตรงนั้น มาแบบมวยฝีมือมวยชั้นเชิงสูงนะครับ อ่าครับจัดโอ้ยจัดโอ้
ทีเดียวครับรู้เรื่องเลยครับ
โอ้ยกลิ้งไปแล้วครับ
หมัดซ้ายครับ
โอ้เป่าตุ๊กครับนับหกเจ็ด รอดไม่รอดครับ แม่หายใจยาวๆครับยี่สิบสองวินาทีจะเช็คบินได้หรือเปล่าครับจันนาเจน สายโหดจากกัมพูชาเรียบร้อย
โอ้โห โดนไปอีกหนึ่งนับครับ
เอาครับโดนอีกนับหนึ่งลุกไม่ลุกครับ จบเลยครับโอ้โห แบบไหนถึงหล่นครับ
นี่ครับโอ้โหตัดซ้ายไปเต็มๆครับ ทิ้งตัวเลยครับลูกนี้
มุมนี้ครับโอ้โหดูครับ จังหวะยืนกระต่ายขาเดียวด้วยครับ ช้อนขายกแล้วฮุกซ้ายครับ นี่ แล้วดูครับเลือกออกเน้นๆนะครับมวยประสบการณ์อ้าวเมาเหมือนกันครับ
โอ้โห
อ้าวแม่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 โชว์สายตาครับ โอ้โหอย่าอย่าเพลินอย่าเพลินนะ
โอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆครับ
นี่แหละครับ ของแสลงครับรอดไม่รอดเวลาเหลือพอสมควร ประคองตัวออกไหมรอดไหม โอ้โหโดนหนักเหลือเกินครับคาราบักจัดเต็มคาราบักจัดเต็มมุมนี้ สิบวินาทีแล้ว รอดไม่รอดประสบการณ์ของเฉลิมทรัพย์ต้องคว้าก่อนแล้วครับไม่ไหวครับ โดนอีกนับครับครบแบบนี้
โอ้โหหมัดงัด
เอาครับโดนอีกแล้วถ้าอีกหนึ่งนับนี้จบเลยครับเรียบร้อยครับ
จบแล้วครับเรียบร้อย เหมือนฉลามได้กลิ่นคาวเลือดครับงัดอัปเปอร์คัตซ้ายไปก่อนแล้วก็ตามด้วยขวาครับโอ้ตอนนี้ก็ถือว่า แหมรับอย่างเดียวเลยครับนี่ครับหมัดซ้ายครับซ้ายสุดท้ายครับ
โอ้โหนี่ครับ